หวยปฏิทินคำชะโนด เลขเด็ดงวดนี้ วันที่ 30 ธันวาคม 66 ภาพจากเฟซบุ๊กนักเรียน ลาพินเมธิต มาตามกันต่อกับเลขเด็ดงวดนี้ วันที่ 30 ธันวาคม 2566 ซึ่งวันนี้เราจะมาเอาใจสายพญานาค จึงขอนำเสนอ เลขเด็ด ปฏิทินคำชะโนด ใครที่พร้อมแล้วเตรียมหากระดาษปากกามาจด โดยมีตัวเลขที่น่าสนใจดังนี้ หวยปฏิทินคำชะโนด งวดนี้ วันที่ 30 ธันวาคม 66 23 ถึง 24 ถึง 25 28 ถึง 53 ถึง 54 ถึง 58 เป็นอย่างไรบ้างกับแนวทาง เลขเด็ด ปฏิทินคำชะโนด หวังว่าจะได้เตรียมรับทรัพย์สิ้นปี แต่หากคอหวยคนไหนยังไม่หนำใจอยากได้แนวทางเพิ่มเติมอีก ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่หวยกระปุก จะมีการรวบรวมสถิติหวยออก รวมไปถึงหวยเด็ดจากสำนักดังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เลขเด็ดแพนแพนแพนพารวย เลขเด็ดนกตาทิพย์หวยดุยพรัน เลขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เลขวิ่งเงินล้านตระกูลแสนสุข เป็นต้น เพื่อให้คอหวยได้พิจารณาตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่กันให้ปังๆ ในทุกงวด